ตอนนี้เดี๋ยวก็จะออกไปชายหาด ปราณบุรีครับผม กุ๊ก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 ไก่ตัวนี้เชื่องจังเลย ไก่เชื่องมาก กุ๊ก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  ไม่มีอาหารให้กินเลยอะ เดินมา ก็มาเจอต้นมะหวดอ๋อเขาชื่อว่าต้นมะหวดเนี่ยครับ อีสานเขาเอิ่นอหย่างนอนี่บักหวดคาบ่ ต้นบักหวดคาเนาะครับอีสานโอ้ยคือขึ้นเขาคือปลูกดกแท้ ปลูกขึ้นเต็มเลยครับเนี่ย แซมกับต้นสน บักหวดคาแมนอยู่บักหวดคาอีหลีนี่ครับ นี่หน่วยมัน กินแซ่บคือหยังนี่หวานดี หวดค่าหวดคานี่ครับ แมนอยู่ อีสานเลิกเอิ้นบักหวดคา แต่ต้นสนครับขึ้นเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็ มะม่วงหัวแมงวัน มะม่วงหัวแมงวัน อ๋อเป็นอย่างนี้ อันนี้คือต้นมันเป็นอย่างนี้เองเหรอ เนี่ยครับ เส้นทางจักรยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา7รอบ12สิงหา2557 59 2559อันนี้ต้นโมกมันอ๋อชื่อว่าโมกมัน โมกมัน นี่คือลูกมันนะครับ ต้นโมกมันนี่เองเคยเห็นอยู่แต่ไม่รู้จักชื่อเนี่ยครับ มารู้ชื่อวันนี้เองว่าต้นโมกมันเนี่ยครับ ต้นเป็นอย่างนี้ ไปชมชายหาดริมทะเลกันเลยครับอันนี้ต้นอะไรเนี่ย ต้นเกตนะครับเป็นอย่างนี้ ชื่อว่าต้นเกต นี่นะครับลักษณะต้นใบ ต้นเกตจะเป็นอย่างนี้เลย ไม่มีหนามมีหนามหรือเปล่าไม่มีหนามนะครับ เพราะว่ามันคล้ายๆต้นอีกต้นหนึ่งที่เขาไปทำรั้วน่ะมันจะมีหนาม แต่ใบมันคล้ายๆกัน นี่ จิกทะเล ต้นจิกทะเล เป็นอย่างนี้เองนะครับ ใบใหญ่มาก อันนี้เรียกต้นจิกทะเล ใบแตกออกนะครับกิ่งก้านแตกออกสงะสิงิเลยนะครับ ต้นใหญ่มาก ต้นจิกทะเล ตรงนี้ชื่อหาดปราณคีรีนะครับนี่ครับ อันนี้ถ่ายนานแล้วตอนที่ยังไม่มีการพัฒนาชายหาด ก็มาถึงแล้วนะครับชายหาดอันแสนเวิงว้างและเงียบสงบมีแต่เสียงคลื่น คลื่นแรงนะครับไม่เหมาะกับการเล่นน้ำ คลื่นแรง หาดปราณคีรีนะครับหาดปราณคีรี อากาศดีอากาศสดชื่นมากเลยครับโอ้ ยอด ยอดสดชื่นสดชื่น อากาศดีสุดๆ สูดอากาศได้เต็มปอด หาดปราณคีรี เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆครับไปขึ้นฝั่งข้างบนตรงนั้น ไปแวะร้านกาแฟ สงสัยหินนั้นทำเป็น กันคลื่นครับ ทำไว้เป็นจุดเป็นจุดกันคลื่นไว้ไม่ให้มา เซาะกินฝั่งเยอะ เพราะว่าลำพังต้นสนอย่างเดียวก็ รับแรงคลื่นเอาไม่อยู่หรอก แม้ว่าจะมีต้นมะพร้าวต้นสนก็เถอะ ก็เลยต้องมี เขื่อนกั้นไว้เป็นจุดๆเนี่ยครับที่เห็น นี่คือผนัง เขื่อนกั้นน้ำ อันนี้คือผักบุ้งทะเลนะครับ ผักบุ้งทะเล ชายหาดที่นี่จะยังคงเป็นความธรรมชาติอยู่นะครับ จะไม่เหมือนชายหาดที่มีคนเที่ยวพลุกพล่านเหมือนอย่าง พัทยาบางแสนอันนั้นจะมีการ ปรับปรุงตกแต่งอยู่ตลอดเวลา นำทรายนำหาดมาถม อันนี้คือปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามรับชม หาดปราณคีรี ประจวบคีรีขันธ์ครับอำเภอปราณบุรี ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ